เปานั่งให้แบบเพลิดเพลินเจริญใจ เออมันตัวเล็กมากเลยนะครับเพื่อนๆดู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 มันสั่นหูได้มันสั่นหูโอ้ยีราฟ
บ้า
ยีราฟเอากินไปงำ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 
เอาไปเลย
เอานะครับ
ก็บอกผิด
ทุงทุงทุงมาได้ไงเนี่ย
ลีลีลีลาลีลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง
พ่อเมื่อกี้
ครับนี่ไงเจ้าเปาบอกว่าตัวนี้ก็คือ
ฟิโกคาเมโล
ฟิโกคาเมโล
คาเมโล
นี่ นี่พอขึ้นรูปไปข้างๆเหมือนไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เรามาดูกับ
อุ้ยวันนี้เรามาอยู่กับอะไรนะ นู่นหนูที่ไหนเราสิงโต โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่ซาฟารีพาร์คนะครับ
มีเสือ
สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คกาญจนบุรี
มีเสือ
มีเสือด้วยเหรอโอ้มีเสือจริงด้วย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้เข้าไปอยู่ในกรงเสือแบบจริงๆเลย
ไม่เอา
จริงๆที่เสือเขาจะค่อนข้างเชื่องครับเพราะว่าเขาคุ้นชินกับคนนู่นมีลูกสิงโตหรือว่าลูกเสืออยู่ตรงนู้นด้วยครับนี่เดี๋ยวว่าซูมให้ดูนู้นเขาเปิดพัดลมให้มันอยู่ อื่นครับก็จะต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับซึ่งตั๋วเนี่ยราคาเด็กเนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ราคาผู้ใหญ่สองร้อยบาทนะครับตอนนี้เราก็ต่อคิวกันอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถครับเข้าไปในสวนสัตว์เลย โอเคโอเคโหดีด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  นี่อันนี้เขาก็มีบริการให้ถ่ายรูปกับพวกเสือแล้วก็สิงโตนะครับนี่มีลูกสิงโตตัวเล็กน่ารักด้วยนี่เห็นไหม ตัวสีขาวครับเนี่ยเห็นไหม ขี้เล่นมากเสร็จแล้วก็จะมีตัวสีดำอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ลูกแมวเพราะว่าที่เขาเลี้ยงก็น่าจะเป็นลูกเสือหรือว่าลูกสิงโตเหมือนกัน นะครับตอนนี้รถของเรามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันพร้อมจะไป จับเสือหรือยังครับ
เขาจะไปถีบเสือ
<laughs> อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถคันนู้นนะครับนี่ก็จะเป็นรถของเรา โอเคครับตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางนะครับเข้าสู่ป่าดงพงไพร
ไทยคงพัง
นี่ อันนี้ก็คือป่าอ้อยนั่นเองไม่ใช่
เราจะเข้าไป
คือตัวแรกครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูว่าจะเจอตัวอะไรกันก่อนนะครับกวางน้อยมาแล้วนี่เราสามารถให้อาหารมาได้นะครับนี่เห็นไหม นี่อันนี้พอให้อาหารมันอยู่อยู่ที่แม่นี่นี่พอถือแล้วเอาอันยาวๆอันยาวๆครับ
ไม่กะ
เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องกวางครับดูดิ โอ้ยงำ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  อร่อยไหมเจ้ากวางน้อย
ใครอยากกินหนังมั่ง
หนังที่ไหนแล้วนี่มันแครอท อ่ามาเลยฮะไม่ถึงไม่ถึง
พยายาม
อ่าเงียบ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 
เอาเอาไปหนังสำราญ
<laughs> อร่อยไหมมันอร่อยไหม อ่ะแค่สองตัวเอาให้อีกอันหนึ่ง งำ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 
หนังสำราญเอาไป
โหมันกินเร็วมากเลยเพื่อนๆคนในรถก็จะจอดแล้วก็ให้อาหารมันครับนี่
มุนหนังสำราญ ตัวนี้น่าจะกินอ้วนมากเลยนะ
ดูดิดูท้องมันดิ <laughs> วันนี้มันน่าจะกินมาทั้งวันแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วโอเคเพื่อนๆเห็นมีไหม
เอ้ยหลบเลย พี่บ้าน
นี่ไง ดู ดูมันอ้วนมากคือเราเราไม่ต้องกลัวมันหรอกครับเพราะว่ามันขยับตัวไม่ไหวแล้วเพราะว่าดูดิ มันอ้วนจนขยับตัวอะไรไม่ไหวแล้วอะ
แม่ไม่กระจก
ดูน้องหมีแบบเต็มๆครับมันหลับอย่างเดียวมันนอนอย่างเดียวเลยครับ
ไม่ไหวแล้วไปเพื่อน
บ๊ายบาย โหตรงนี้กวางเพียบเลยครับเพื่อนๆมีทั้งกวางดาวครับนี่กวางดาว
แบบนี้แบบ โอ้มี
โอ้แล้วก็กวางนี่เป็นฝูงครับเพื่อนๆ
มาเยอะมากมีมาเยอะมาก
โอ้โหโอ้โห
มีมาเยอะมาก
วิ่งตามมาแล้วสีขาวก็มีนะเพื่อนๆให้มาเร็วมานี่เร็ว
มีมาเยอะมาก
นี่งำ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 อร่อยเลยต่อไปเราก็จะไปเข้าสู่กรงเสือครับซึ่งเราต้องปิดหน้าต่างนะเพราะว่าจะเป็นเสือโคร่งครับ นะครับตัวแรกครับนี่
อิสแมว แมวสวัสดีแม่
เสือโคร่งครับเพื่อนๆดูดิ
ดีแมว สวัสดีแมว สวัสดีแมว
เห็นกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนี่หนึ่งตัวครับเพื่อนๆโอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ดีแมวสวัสดี
โอ้ยตามแล้วมันตามไปตามเพื่อนไปแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูดิเพื่อนๆนี่อยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งตัวครับ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งตัวครับเสือโคร่งครับเฮ้ยนี่นี่นี่ อยู่ใต้ต้นไม้ก็มีด้วยนะฮะ
อูมีเนี่ย
ถัดไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กรงของสิงโตนะครับเพื่อนๆนี่เขากำลังเปิดประตูให้เราเข้าอยู่ ใช่ใช่อันตรายครับ เราต้องแบบปิดกระจกไว้นะ โอเคครับตอนนี้เราเข้าสู่กรงสิงโตแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าสิงโตอยู่ตรงไหนนู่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 นตรงนู้นพอเห็นอยู่ตัวหนึ่งครับดูตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งนี่ไง
นี่แล้วดูตัวนู้นนี่
นั่นแหละ
อันนี้เป็นสิงโตตัวเมียนะครับ ส่วนตัวนู้นจะเป็นสิงโตตัวผู้ครับไปแล้วนู่น นู่นเดี๋ยวนู้นเป็นสิงโตตัวผู้เลยครับ นี่อันนี้นะครับจะเป็นสิงโตตัวผู้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มาก นี่ดู
มันมีแฟนอยู่ในคุก
อ๋อไปเฝ้าแฝงอ้าวล้มไปเลย มันล้มไปเลยอ่ะโอเคครับถัดไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่กรงเสือดาวกับเสือดำครับ
ไง
โอ้อยู่ในกรงนู้นนะครับมีเสืออยู่ เฮ้ยมีเสือดาวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ดาวนี่ไงดาวไข่ดาว
อุ้ยนี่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 เพื่อนๆเห็นไหม
เสือแม่
เสือดาวขวางอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
ขับหางนะ
เอ้ยระวังทับหางนะ
หางนะ
ระวังเดี๋ยวจะทับหางเอา
ขับหางนะ
ดูดิเราถ่ายรูปแบบใกล้ๆเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ไปดูอีกนี่นี่มีหลายตัวเลยนะ นี่อันนี้เป็นเสือดาวนะเพื่อนๆ นู่นแล้วก็เสือดำตัวนู้นเห็นไหม ตัวสีดำเมื่อมเลยอะ อันนี้บนต้นไม้
ไหน
ดูไง นั่นน่ะหางมันห้อยลงมาข้างบนนู้นข้างบนเห็นไหมถ้าเราไม่รู้นะเราดึงหางมันนึกว่าเป็นเถาวัลย์นะเสร็จเลยนะเนี่ย
จับมันได้ด้วย
ใช่ดูดิมันห้อยห้อยตัวอยู่ครับ
เฮ้ย มีมีตรงนั้นเห็นไหม
นี่เห็นไหมเสือดาวกับเสือดำครับ โอ้เสือดาวเยอะนะหลายตัวเลยนะครับอันนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็สองสามสี่ห้า
เสือดำมีแค่หนึ่งตัวเองอะ
นี่แล้วข้างบนอีกตัวหนึ่งครับนี่เห็นไหม ไปครับเดี๋ยวเราไปกรงอื่นกันต่อนี้เราก็เข้ามาสู่กรงของ
เราไปดูฟรีโก
camel ครับนี่ไงเจ้าเปาบอกว่าตัวนี้ก็คือ
ฟรีโกข้าเมโล
ฟิโกคาเมโล
ข้าเมโล
นี่ นี่พอขึ้นรูปไปข้างๆเหมือนไหม
เฮ้ยมีนก
กวางมาเต็ม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอูฐตัวนั้นมาแล้วครับ
ฟรีโก ข้าเมโล
มาแล้วอูฐมาแล้ว ดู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 มาแล้วครับเพื่อนๆ
ฟรีโกข้าเมโล
โอ้เจ้าเปาก็ให้อาหารน้องกวางไปนะครับนี่น้องกวางมา แต่เจ้าอูฐอยู่ตรงนู้นนะครับนี่เจ้าเปาให้ไปก่อนเงียบเงียบเงียบโอ้มีนกด้วยนะครับนี่เห็นไหม เดินมา
นั่นนกกระจอก
น่าจะเป็นนกอีมูหรือเปล่า camel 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 กินไหม camel มันไม่กินของเราอะ
เร็ว
เจ้า camel
อาหารนี้ให้อาหารนี้ดีกว่า
camel camel อ่ะโอเคกวางกินไปก่อน
ให้นี้ ให้นี้ให้นี้
camel camel
เร็ว
camel camel อ่ามันกินอยู่
นั่นไง มันน่าจะเลือกกินชิ้นใหญ่กว่า
มันชอบกินชิ้นยาวๆนะเอาเปาให้มันดิเปาให้มันยื่นไปไกลๆ เจ้า camel กินของเจ้าเปาหน่อยโอ้ยกินไม่ทันแล้วฉันกินไม่ทันแล้ว โอ้ย
ต้องชิ้นยาวๆ
งำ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 
มันด้วย
เหรอเจ้าเปาจับปากมันเลยเหรอก็มีควางดาวครับแบมบี้เต็มไปหมด
อุ้ยสระน้ำใหญ่เหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
มันเหมือนกลับมาที่เดิมเลยอะ
เฮ้ยตรงนู้นมีอูฐอีกตัวหนึ่งพอเห็นไหม
ไหน
ที่มันนอนอยู่อะ
นั่นไง แม่มีอูด้วย
ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยมีนกอะไรไม่รู้ว่าตรงนู้นนะเพื่อนๆเนี่ยนกอะไรก็ไม่รู้ว่าคอยาวมาก
เออนั่นตัวอะไรอ่ะ เป็ด ปัด
นกกระยางหรือเปล่า
อ้าว
พร้อมจะไปสู่
อย่ายกอาหาร
ดินแดนถัดไปครับ ก็คือดินแดนของยีราฟ
โบหัวใส่
ทุงทุงมาได้ไงเนี่ย
ลีลีลีลาลีลาพ่อเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง ไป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  นี่เข้ามาสู่กรงของ ยีราฟและม้าลายโอ้โห มาแล้ว มาแล้วเฮ้ย มากันแล้วจ้า โอ้ยีราฟ
ซีบาซีบา
ยีราฟเอากินไปงำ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 
เอาไปเลยพามาแล้ว
มาแล้วซีบ้ามาแล้ว โอ้หมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันกินไปหมดแล้วครับเพื่อนๆดูดิดูมันกินหมด <laughs> เจ้าเปาหลบอยู่ตรงนี้เจ้าเปาหนีแล้วแอบอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ยีราฟอยู่ข้างหลังคุณพ่อตรงนี้ไกลมากไกลมากโอเคออกไปได้แล้วออกไปได้แล้วหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูครับ
จะเข้ามาอีกใช่ไหม
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือมันโผล่หัวเข้ามาเลยนะคือมันเป็นเทศบาลนั่นเองคือเก็บหมดของทุกคนนี่มันเชื่องมากเลยเพื่อนๆดูดิอันนี้ป่ามาจับใกล้ๆเลยก็ได้ป่ะนี่เจ้าเปาแอบจับตัวมันครับนี่ไปแล้วบ๊ายบายเจ้ายีราฟครับหลังจากมันกินของเราเสร็จหมดเรียบร้อยครับมันก็หนีเลยส่วนเจ้าม้าลายนู่นคือยังไม่ได้กินอะไรของเราเลยนะเพราะว่าดูดิเกลี้ยง
แล้วเราจะ
เอาตัวนู้นมันไปกินกำแพงแล้วเจ้าเปาเห็นไหมมันแอบอยู่เฮ้ยไอตัวนู้นจะเห็นหรือเปล่าเอ๊ะมันอยู่ทางนั้นเอ๊ะเพื่อนเราอยู่ไหนนะอยู่ทางนู้นหรือเปล่าอ๋อมันไปยืนฉี่ต่างหากนี่อันนู้นตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ
เอ่อมัน
ตอนนี้ม้าลายกำลังมาครับแล้วเราก็จะเอาอะไรให้มันกินล่ะไม่มีอะไรเลยเจ้าม้าลายนี่ม้าลายตัวเป็นๆครับเพื่อนๆโอ้ยีราฟกินหมดตัวนู้นจะเป็นตัวกินหมดใช่ไหม
ยีราฟ เพราะยีราฟชัดๆเลยอ่ะ
เศร้าเลยดูดิหน้ามันเศร้าเลย <laughs> ไม่มีอาหารให้ฉันเลยเหรอ
เพราะยีราฟชัดๆเลยอ้วนอ้วน
บ๊ายบายเจ้ายีราฟ
อ้วนอ้วนอ้วน
นี่ครับเจ้าเปาถูกเสือกินไปแล้วเพื่อนๆเฮ้ยหายไปไหนอะเอ้าเจ้าเปาหายไปแล้วเอ้าโถเอ้ยนึกว่าโดนเสือกินครับเพื่อนๆนี่อันนี้เจ้าเปาลอดถ้ำเสือตัวนี้เข้าปากไปแล้วเงียบไปครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โซนที่สองกันนะครับก็จะมีพวกการแสดงช้างการแสดงจระเข้นะครับแต่ว่ามาวันนี้จะมีแค่เฉพาะการแสดงช้างอย่างเดียวนะครับไปลุยกันครับอันนี้ก็จะเป็นน้องเต่านะครับแต่ไม่ใช่น้องหรอกครับตัวใหญ่มากแล้วนู่นกระต่ายตัวเบิ้มครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในอุโมงค์ไม้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปนะครับว่าเจ้าเปาจะเจอตัวอะไรกันบ้างโหเลาะไปใหญ่แล้วครับเจ้าเปาอะลึกเข้าไปนะอ๋อมันเป็นฐานกิจกรรมของลูกเสือเพื่อนๆเขาจะมีฐานกิจกรรมของลูกเสืออยู่อ๋ออ๋อที่นี่เขาจะรับเป็นค่ายลูกเสือด้วยนะเพื่อนๆเฮ้ยเสียงอะไรตกอะไรอะ อะไรตกมา เฮ้ย อะไร
แล้วนาฬิกานี่มันเกี่ยวเหรอ
นั่นน่ะสิแล้วคอกแมนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีทุงทุงทุงมีนาฬิกา มีกบครับ แล้วก็มีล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 าลีลาด้วยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป้าดูดูรองเท้ามันหน่อย
ชาลาเล่ชัดๆ
มันเป็นรองเท้าไนกี้ ทาราเล่ทาราล่ากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น โอ้แล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆครับแต่เราไม่ไปดีกว่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูการแสดงช้างกันดีกว่า นี่มีน้องฟักทองอยู่ตรงนี้ครับกับหุ่นไล่กา โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะ
ต้องเสือเหรอ
กรงเสืออะไรเล็กขนาดนี้เรา เราจะไปโซนที่เป็นการแสดงช้างนะเพื่อนๆเขามีบริการแบบให้เดินจูงเสือแบบนี้ด้วยนะ กล้าไหม <laughs> พ่อก็ไม่กล้าเหมือนกันเดี๋ยว นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารเรือนไทยกลางน้ำนะครับก็คือสามารถมาทานข้าวได้ที่ตรงนี้ครับ เขามีอาหารตามสั่งให้เยอะแยะเลยอันนี้คือท่าเดินของเจ้าเปานะครับ มันเดินอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ นู้นฝั่งนู้นจะเป็นการแสดงจระเข้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่ นะครับเราก็เลยได้ดูแค่การแสดงช้างอย่างเดียวครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปดูจระเข้ก่อนนะ ว่ามีไหม ไงจระเข้ อยู่กันแบบติดๆตรงนี้เลยอะ อือหือนอนหลับสบายเลย นู่นเราก็มีตรงนู้นนะครับอ้าปากอยู่นี่เห็นไหม อ้าปากอยู่แล้วก็อยู่ในน้ำนี่หนึ่งตัวครับเนี่ยเห็นไหม เหมือนขอนไม้เลยแล้วก็ข้างบนนู้นอีกหนึ่งตัว แล้วก็ด้านริมตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่มันตายดิเนี่ย ทำไมมันนิ่งจังเลยอ่ะ ไปครับไปดูกันต่อครับ เขาก็จะมีที่นั่งครับนี่ตรงนี้เป็นที่ขึ้นช้างตรงนี้ขี่ช้างไปเที่ยวได้ ไปครับตามเจ้าเปาไป นี่เรามาถึงแล้ว ลานการแสดงช้างดูดิมีช้างสองตัว เขาก็มีอาหารช้างให้เราป้อนด้วยนะ โอเคครับตอนนี้เราพร้อมสำหรับการชมแสดงช้างแล้วนะครับเจ้าเปาพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับนี่ ควานช้างก็รอพร้อมเรียบร้อยครับ
และขอเสียงปรบมือต้อนรับช้างน้อยแสนรู้หน่อยครั
มาแล้
บ
วเจ้าช้างเปิดตัวมาแล้วครับ
มาแล้ว
อันนี้น้องชื่อสดใสครับอายุยี่สิบเก้าปีครับ ค่อยๆเดินมา
ออกมาแนะนำมาเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับ
มันร้องทักทายเรานะครับ
เอาละครับไม่เสียเวลาครับยืนสองขาโชว์ เฮ้ยโอ้โห โชว์
โชว์ให้เราถ่ายรูปครับ
action โชว์
โอ้โห อ๋อไฟเก่งซะด้วย
เตะจุ้ยโชว์เข้าให้
ร้องด้วยร้อง
เสียงหน่อย
นี่ไง
วันนี้ยกท่อนไม้โชว์ให้ชมกันนะครับสามารถยกได้ถึงสองร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
ยกท่อนไม้โชว์ ยกได้สองร้อยกิโลแล้ว
แต่ทำไมต้องครับ
โอ้โห้
มองเขาให แหมเรียบร้อยครับขอบคุณครับมาเลย ขอบคุณครับดังๆหน่อย
ร้องด้วยขอบคุณครับ
น้ำ
นี่ออกมาแล้วครับน้องพรครับ
แล้วมาเล ย
ไม่ต้องมีคนควบคุมด้วย นี่โชว์ความสามารถครับ
ยี่สิบหกปีนะครับท่านผู้ชมเช่นนี้
น้องพรอายุยี่สิบหกปีครับ
เรื่องที่สองนะครับน้ำหนักประมาณกี่ตันวัน นะ น้องบอลนี่น้ำหนักประมาณสามตันกว่าๆท่านผู้ชมนะครับผม
อ๋อย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วย
อ้าวนั่งลงไปครับผม เฮ้ย นานๆหน่อยเอาไหม เออ
โอ้ นี่ เป็นชิงช้าช้างครับเพื่อนๆ
โบกมือครับบายบาย
มีช้างอยู่สองเชือกนะครับแล้วก็คนนั่งอยู่ตรงกลาง
ด้านซ้ายน้องจุ๋มด้านขวาน้องพรนะครับชิงช้าช้างครับผม
น้องจุ๋มกับน้องพรครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงโชว์ช้างตีกอล์ฟครับ
ลูกแรกครับเล็งให้ดีน้องพร
เออเออ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยไม่
ไปแล้วครับ
ไปนู่นเลย
หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไงตี
เฮ้ยไม่โดน
โอ้โหให้ดีพรยาว เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โห ลูกสุดท้ายว่าไงเฮ้ย โอ้โหเล็งดีๆสิน้องพร
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลย
เฮ้ยหมดมาไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว
โอ้โหโดนแบบเฉียวๆครับผมไปอัดเทอร์โบ
นี่เดี๋ยวเขาจะให้ช้างนวดให้นะครับนี่ให้ไปนอนตรงนู้นแล้วให้ช้างเหยียบครับ
พี่อัดเชิญหน่อยเร็ว ไม่มีอะไรน่ากลัวครับเอาชัวร์ครับ
นี่ พี่ๆเขาจะนอนให้ช้างเหยียบนะครับ
กระทืบชัวร์ หยอกหยอกหยอก โอ้โหชัดเลยครับผม
เออ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
เตรียมตัวช้างมาแล้ว
เต็มเลย
เออ
มือประธานให้พรเลยครับ เฮ้ยนอนตรงไหนดีเนาะ
เออ
เฮ้ย ชุดชุดโอ้โหอัดสมชื่อเลย
เออเออ เออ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  เออเออ
แรงๆหน่อยน้องบอลแรงๆหน่อยนะเฮ้
เออ เอ เอื้อ
ชุยชุยชุยโอ้โห
เอื้อ
แรงอีกเลย
เอื้อ
สู้เหรอสู้เหรอ
เอ้ยเอ้ย
มันหนักเป็นตันเลยนะ
เขามาให้นวดอีกหนึ่งคนครับ
เอาละครับเดินเข้ามานะครับน้องพรเบาๆนะลูก
เออ
นวดดีๆน้องพรนวดดีๆเอ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
สะดุ้งสะดุ้ง
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบาลูกเบา
โอ้
เฮ้ยโอ้โหถอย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  โอ้ขอบคุณแม่
เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปให้น้องช้างนะครับ นี่นี่นี่เจ้าเปาไปให้เลย
อาเชิญเลยครับเอาเดินจากกันไปท่านผู้ชมจับได้ครับอยากจะมอบรางวัลเชิญได้เลยนะครับวันนี้
เอาเร็วให้ไปเร็ว เออใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้า ใส่เลยไปเลย
กับควานและช้างซื้อได้หนึ่งครับผม
ใส่ตะกร้าเลยเออจับได้จับได้เนี่ยจับได้
ขอบคุณพี่อ่านด้วยครับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้เราก็ชมการแสดงช้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์อื่นๆนะครับกันบ้าง นี่มีจุงเสือดำด้วยนะโอ้โหบรรยากาศดีมากวันนี้ เสียดายเราไม่ได้ดูจระเข้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นม้าแคระครับเพื่อนๆ
น่ารัก
ใช่ดูดิ
จับได้เหรอคะ
นี่ครับตอนนี้เจ้าเปาก็ขึ้นไปบนวัวกระทิงครับขึ้นได้ไหม ฮึบเอาพ่อจับไว้ปีน ฮึบ <laughs> ฮึบเราจะต้องขี่วัวกระทิงให้ได้ครับช่วยกันเฮ้ยเฮ้ยพิษนี่มันทางก้นทางนู้น ขี่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้อันนี้คือท่าขี่วัวกระทิงครับ
สี่ร้อยแรงมา
โอ้โหรถสี่ร้อยแรงม้าเลยเหรอ นี่ตอนนี้ก็มาขี่เป็ดครับ
ว้าว
<laughs> ขับเป็นรถเลย ถัดมาก็จะเป็นกงอูฐครับนี่
พี่ก็ข้ามไปเลย
ฟิโก้คามิโลนะครับเจ้าปาบอกฝั่งนี้ก็จะเป็นลาครับ น้องลา Big Cat Garden ครับ สวนเสือนั่นเอง
ถ้าเรา
ครับเดี๋ยวไปดูเสือกันครับเพื่อนๆเขาได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กแถวนี้เยอะ เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ เขาได้ยินแถวๆนี้ มีไหมมีไหม เฮ้ยตัวอะไรอะ
เออมัน
มันคือ
ลีลีลีลาลีลามีสี่เสียง
<laughs> ใช่ไหม
มันตัวอะไร
นี่มันตัวอะไรนะมันบือทาราเล่ทาราล่านะเนี่ย แล้วก็มีตัวอะไรชิมแปนซีบานานีนีเหรอ ไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่โซนเสือกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสือดาว อันนี้ก็จะเป็นสิงโตกับเสือโคร่งครับ นี่ดูเสือโคร่งดิ ไปดูตัวถัดมากันครับ ตัวถัดมาที่เราจะเจอก็คือตัวนี้ คือตัวอะไรอะ
และ
มันก็คล้ายๆแล้วคุณแต่ไม่ใช่ครับ มันเหมือนจะเป็นพวกตัวนาคนะเพื่อนๆมันมันหาอะไรก็ไม่รู้มันพยายามหาอะไรสักอย่างหนึ่ง เออหาอะไรของมันเนี่ย
จับได้ฉันทิ้งอยู่ตรงนี้
เออใช่มันหายไปไหนเนี่ย
แม่ มันอยู่ตรงไหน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 มันอยู่ไหนฉันมองอยู่นี่ดิฉันมองอยู่นี่ดิ
สรุปคือเจ้าเปาเป็นคนพูดครับ เฮ้ยเปา ตัวที่หนูชอบ หนูอ้วนดูดิ เฮ้ย
แม่อยู่ในท่อ
โอ้ยเยอะมากเลยอะ ดูหนูเยอะเลยอะ มันลุมกองหญ้ากันใหญ่ครับ แล้วก็ฝั่งหนูก็จะไปกินน้ำ
มันเข้าไปในท่อเลย เข้าไปในท่อ
ถัดไปก็คือแรคคูน
แวะ
ใหญ่อยู่ไหนอะแรคคูนอยู่ไหน แรคคูนแรคคูนแรคคูนแอบแอบ มันเขินนี่ไงเจอแล้ว เจ้าแรคคูนคุณแม่ดูจิงโจ้แคะอุ้ยตาสีแดงพอดู มามามาบังแม่บังแม่ นี่จิงโจ้แคะอยู่กับคาปิบาร่าครับเพื่อนๆ ดูตามันดิ สีแดงเลยเต่าซูคาต้าตรงนี้ จิงโจ้แคะโหกระโดดไวมาก ตุ๊ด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 นี่อันนี้เป็นไก่ชิกกี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแคะแพะแคระครับแพะแคระปิกมี่ ฝั่งนี้เจ้าปาบอกว่าลิงดูน่าเบื่อเบื่อมากเข้าสู่กรงกระต่ายเรียบร้อยครับ นี่มีกระต่ายเพียบเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เจ้าเปาให้อาหารฉันหน่อย เงียบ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 นั่งให้มันก็ได้ลูก อ้าวมันคาบเอาไปเลย <laughs> ตัวไหนตัวไหน ได้ไหม อ๋อตัวนี้เหมือนจะกินครับ ไม่ไม่มาปลุกเพื่อนปลุกเพื่อน มาแล้ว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 ตอนนี้เริ่มมาครับเริ่มมาครับ โอ้โหมันเอาคนละชิ้นเลยอ่ะเพื่อนๆมันกินไหม โอ้ยกิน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 อยู่ เออตามมาไม่ตาม <laughs> ไม่ตามเจ้าเปาครับโอ้ยกินแล้วกินแล้ว อ๋อ โอ้นี่ให้ถึงปากครับเพื่อนๆอือสงสัยจะอิ่มครับแต่ละตัวแบบนอนหลับ อ่ะไปครับ กรงที่สองจะเป็นแพะแคระนะครับ โอเคเจ้าแพะแคระตัวนี้น่าจะท้องนะเพื่อนๆมันดูอ้วนมากเลยอ่ะ โอ้โห อร่อย
อีกตัวหนึ่ง
ยำยำยำ นี่เจ้าเปายืนรออยู่ตรงนู้นครับ เจ้าเปาบอกว่าให้เอามาให้นาย ได้แล้วตัวเนี้ย ตัวนี้ด้วย เจ้าเปาถูกจัดการไปอีกแล้ว มันอ้วนๆเท่านั้นเลยโอเคโอเคคนละอันคนละอันคนละอันพอโอเค ไหนอันหนึ่งนะ ได้กินแล้วไปเลยนะ ได้กินแล้วไปเลยไปเร็วเร็วไปเร็วจะบอกเร็วไปหนีเร็ว ไปไปกองถัดไปครับ เอาเข้าไปเร็วเข้าไปจะบอกเข้าไป ในที่สุดเราก็หนีมันมาได้ครับ เราเข้าสู่กรงถัดไปครับเป็นกรงของคาปิบาร่าครับเจ้าเปาก็เข้าสู่กรงคาปิบาร่าครับ จับได้จับได้ นี่น้องน่ารักครับ ดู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 เจ้าเปาอยู่กับคาปิบาร่าครับ อ่ะไป อันนั้นบ่อน้ำมันครับ เฮ้ยจิงโจ้แคะด้วยอะ
ให้เลยพ่อ
โอเคโอเคไปครับ เดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราจะให้ครบทุกตัวครับ นี่เจ้าเปามาเจอจิงโจ้แคระครับ ใช่
ไม่มีกระเป๋าหน้าท้องอ่ะ
<laughs> ใช่มันอาจจะเป็นตัวมันเป็นตัวผู้ไง โอ้ยดูมันยิบกินเองได้อะเราจะไปคาปิบาร่าตัวใหญ่ครับ เออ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  มันหนีเจ้าเปามันหนีเจ้าเปา ฉันเอาอาหารมาให้จะหนีฉันทำไม เอาเอา เอา ครับไปเดี๋ยวเราตามไปให้ตัวอื่นกันก่อนนะครับ ใช่ ตัวนี้ดูกินเก่งมากครับเงีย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 บ แล้วดูว่าตัวนู้นกินไหม ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว เอาไหมกินไหมตัวนั้นกินไหม อ่ามาแล้ว โอ้ยดูฟันมันดิ ใช่ตัวเล็กอะน่าจะชอบชอบกินเยอะครับ ลูกกาต้าก็มาหาแล้วครับ นี่เอากินที่พื้นฉันกลัวฉันกลัว อันนี้อันนี้ อึ๊บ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  อึ๊บอ่าเอ้ยได้แล้ว เฮ้ย เอากินที่พื้นดิที่พื้นที่พื้น เออ
Okay.
โอเคโอเคเอาสุกาต้ากินอยู่ครับเจ้าเปาข้างหลังอีกตัวนึง
อาหารหมด
เอาให้ที่พื้นก็ได้ปาให้ที่พื้นยังก็ได้ นี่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  โอเค อือหืออร่อย อร่อย อ๋อดูเจ้าเปานั่งให้แบบเพลิดเพลินเจริญใจ เออมันตัวเล็กมากเลยนะครับเพื่อนๆดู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 มันสั่นหูได้มันสั่นหู เราไปดูเต่าสุกาต้าอีกหนึ่งตัวครับ เอออันนั้นยาวอันนั้นยาว งับ งับ ได้แล้ว โหโหโหดูมันกินอย่างรวดเร็วเพื่อนๆดูดิฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหหมดเลยอะเกือบหมดอะ เจ้าเปาก็ยังวนเวียนไปจะให้ตัวอ้วนนะครับ
เหลี่ยมมากเลยนะ
ใช่แต่มันไม่ยอมกินของเจ้าเปาเลยครับตัวเนี้ย มีแต่เจ้าเต่าสุกาต้าครับ หลังจากนั้นก็วนกลับมาให้ตัวเดิม ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องอัปปาก้านะครับ
เอาไปให้อียอ
อ๋อเปาแม่บอกว่าให้ไปให้อียอ
ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้ค่ะ มาแล้ว
เปาเปาดู ตัวนี้ดูเขานี่ นี่ให้มันได้ให้มันได้ เงียบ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 อุ้ยมาอีกตัวแล้ว โอ้เขาเป็นยาวมากอะเพื่อนๆดูเจ้าเปาให้นะ เงียบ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 
พอแล้วเราก็
เอาให้ไหม
ให้จุด
เงียบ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 อ่า
เย่ อาหารเราเหลือเยอะให้เขาได้ได้
ใช่ นี่ตัวนี้ก็มาแค่เหมือนกัน
สงสัยมันคงกินหญ้าเบื่อ
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เจ้ามาแคระ อืม เงียบ
ให้สองชิ้นเลย
น้องโอ้ให้สองชิ้นเลยครับเจ้าเปาบอกว่า อียอได้กินสองชิ้น เออเอาเปาเปาให้แม่ชิ้นหนึ่งแม่อยากให้อียอ นี่เดี๋ยวคุณแม่ให้อียอกินครับ
กิโล
โอเคครับตอนนี้เราก็ให้อาหารมาครบทุกตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้ก็จะมีสัตว์แปลกๆครับเช่น meerkat ครับนี่ นี่ไงเฮ้ยอันนี้ไม่เป็น meerkat แบบตัวเล็กนะเพื่อนๆตัวเล็กก็ตีดนึงนี่เห็นไหม ยืนระวังภัยให้เพื่อนอยู่ เสร็จแล้วก็มีตัวนี้ครับ ไม่รู้มันตัวแบบเหมือนกระต่ายผสมกวาง ผสมหลายตัวแล้วเกิน โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับนะครับเป็นรถม้าลาย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถม้าลายกลับกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ซาฟารีปาร์คครับกาญจนบุรีเป็นไงเจ้าบ่าวสนุกไหม โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง
เดี๋ยวเราไป
pao story ด้วยนะนี่คือ นี่คือพ่อเจ้าเปาหรือเปล่า
บรรพบุรุษ
พ่อบุรุษเจ้าเปาเหรอ